สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนมาพ้อกับสาวพิกุลคนเก่าคนเดิมแล้วก็เจใบบัวเนาะค่ะมื้อนี้สาวพิกุลกับพาพ่อแม่พี่น้องมาเดินเล่นร้านขายกระถางดอกไม้เด้อจ้าพี่น้องจ๋าเบิ่งแหน่ค่ะมีแต่งามๆหลากหลายสีเนาะค่ะมักแบบใดก็เลือกเอาแต่ว่าราคาก็บ่ได้ถูกดอกเด้อจ้าพี่น้องจ๋าแต่ว่าก็เอาภาพบรรยากาศความสวยงามมาให้เบิ่งเนาะค่ะนี่จ้ากระถางใหญ่ๆเหมาะสำหรับปลูกต้นไม้ต้นใหญ่ๆเนาะค่ะพี่น้องค่ะส่วนทางนี้ก็เอาไว้ประดับได้เลยเมืองจ้ามีรูปเม่นรูปอะไรเยอะแยะเลยเพราะว่าเพิ่นเป็นปูนเนาะค่ะเฮ็ดจั่งใดก็งามเนาะค่ะส่วนทางนี้ก็สิเป็นดอกไม้เนาะค่ะช่วงนี้เขาก็เริ่มเอาดอกไม้ออกมาจำหน่ายแล้วเนาะค่ะเพราะว่าใกล้จะถึงหน้าสปริงแล้วดอกไม้ก็มีแต่งามๆพี่น้องดูจากสีสันสวยงามทั้งนั้นเลยเนาะค่ะมีสีแดงสีเหลืองสีขาวสีม่วงแล้วแต่ผู้มักจ้ะพี่น้องจ๋าแต่ว่าสาวพิกุลก็ยังบ่ซื้อเนาะค่ะเพราะว่ารอให้เพิ่นอุ่นๆขึ้นจักหน่อยก่อนเพราะว่าตอนนี้ยังหนาวเนาะค่ะส่วนทางนี้ก็เป็นผักสวนครัวสะระแหน่ผักโน่นผักนี่ของประเทศเพิ่นละจ้าพี่น้องจ๋าเมืองค่ะดอกไม้กับผักเพิ่นก็วางใกล้ๆกันเนาะค่ะผู้เพิ่นมักกินนั่นอันผักเขาก็จะซื้อไปปลูกเนาะค่ะแต่ว่าสาวพิกุลก็บ่ซื้อดอกจ้าทางนู้นก็เป็นเจ้บัวเนาะค่ะเมืองจ้าเพิ่นย่างหาผักอันสเปาเนาะค่ะแต่ว่าเขายังบ่เอาออกมาสาวพิกุลก็เดินเมืองผักเมืองหยังถ่ายคลิปมาฝากพี่ฝากน้องเลยจ้าเมืองค่ะผักชีผักอีหยังหลายอย่างแต่ว่าราคานี่โอ้โหสุดยอดเลยเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าเขาเจ้าก็ขายแพงกว่าท้องตลาดนิดนึงเนาะค่ะเพราะว่าเขาก็รับมาอีกตัวหนึ่ง ทางนี้ก็จะเป็นผักอีหยังก็บ่รู้ดอกจ้าแต่ว่าก็ดอกสวยสาวพิกุลก็บ่รู้จักเนาะค่ะแต่ว่าก็ถ่ายมาให้เมืองนี่แหละจ้าคนที่อยู่ต่างแดนเขาเจ้าก็จะมาซื้อผักซื้อหยังแบบนี้เนาะค่ะไปปลูกอยู่บ้านพี่น้องเมืองค่ะเมืองทางนี้เด้อจ้าเด้อคืออะไรนี่คือผักชีจ้าพี่น้องนี่ผักชีผักอะไรสาระนงสาระแหน่หลายอย่างแล้วแต่ผู้มักเลือกเอาเด้อพี่น้องผู้ใดมักแบบใดก็มาเลือกเอาโลดจ้าส่วนผลไม้บางอย่างเขาก็ยังบ่เอาออกมาเนาะค่ะพี่น้องแต่นี่คือบรรยากาศข้างนอกเนาะค่ะมีหมดสากกระเบือยันเรือรบพี่น้องกากบักพงบักพร้าวกาบไม้ดินเดินบัดนี้สาวพิกุลกับเจบัวก็สิได้เข้าไปในฟาร์มช็อปเนาะค่ะไปหาซื้อลูกแพรเนาะค่ะนั่นเห็นบ่จ้าอันโลนึงก็ประมาณ3 พาวหรือประมาณ120 บาทเนาะค่ะพี่น้องนี่องุ่นนี่โลละ400จ้าสาวพิกุลก็บ่ซื้อดอกจ้าซื้อแต่แพรให้เจบัวเนาะค่ะเจบัวก็เลือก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 บัดนี้กลับมาฮอดบ้านเจบัวเพิ่นก็มาเผาขยะเนาะจ้าพี่น้องจ้าส่วนสาวพิกุลก็สิไปตัดหญ้าเด้จ้าบัดนี้เป็นจังใดพี่น้องแบ่งหน้าที่กันบ่นี่สาวพิกุลก็เดินหน้าเดินหลังดึงซ้ายดึงขวาพี่น้องตัดหญ้าก็ตัดบ่ค่อยเป็นดอกค่ะแต่ว่าก็เฮ็ดไปมั่วๆมันก็แล้วเองนี่จ้าถูๆไถๆถูๆไถๆโอ้ยมันก็สิแล้วไปเรื่อยๆเนาะจ้าพี่น้องจ้าบ่เฮ็ดก็บ่ได้บ่เฮ็ดมันก็สิรกโพดเนาะค่ะเมืองชุดสาวพิกุลสะก่อนสวยไหมล่ะคะ เสื้อก็ได้มาฟรีพี่น้อง หมวกนี่ก็ใส่เพราะว่าย้านผมเหม็นเนาะค่ะ นี่หญ้ามันติดอยู่ในรถตัดหญ้า เฮาก็ต้องเอาออกเนาะค่ะ เพราะว่าหญ้ามันเปียกมันก็สิบ่ค่อยออกดีปานใดเนาะค่ะ น้องโคบาก็พยายามมาซอย สาวพิกุลว่าบ่ต้องซอยดอก เดี๋ยวแม่สิเฮ็ดเองพุ้น เพิ่นก็มายืนให้กำลังใจเด้อจ้า พี่น้องจ้า เป็นจั่งใดแต่ละมื้อของสาวพิกุล จ้า พี่น้องจ้า ตอนนี้สาวพิกุลก็ตัดหญ้าใกล้แล้วแล้วเนาะค่ะ คลิปนี้ก็มาฝากส่ำนี้แหละจ้า พี่น้องจ้า จั่งใดก็พ้อกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สวัส